เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับคันนี้รถเล็กๆน่ารักน่ารัก5ประตูที่หลายๆคนชอบนะคะพลอยเองก็ชอบเหมือนกันสำหรับ Suzuki Swift GL Plus เครื่องยนต์ 1,200 cc Eco Car ที่จะบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะมาด้วยปีใหม่ปี 2022 ที่จะบอกว่าได้ใหม่และประหยัดด้วยพิเศษเพียง 359,000 บาทในการเพื่อนจะผ่อนคันนี้อยู่ที่ 6,500 เท่านั้นเองค่ะลงแม็กยางใหม่ให้ด้วยนะสติกเกอร์ยางยังไม่ได้แกะนะคะคันนี้มาพร้อมกับรถสีเทาดำสวยๆอดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยแล้วนะออกรถกับพลอยนะคะจบเพียง999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลจะบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะจะซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะได้หมดเลยนะคะนี่คือรถสวยๆอีกหนึ่งคันรถบ้านเดิมๆนะคะรับประกันไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆแน่นอนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเน้นย้ำดูทุกรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ คันนี้นะคะ Suzuki Swift GL Plus นะคะจะบอกว่าตัวนี้ได้ออปชั่นตัว Plus เลยสีเทาดำเครื่องยนต์ 1,200 cc เบนซินได้ไฟ Daylight มาให้ด้วยนะในส่วนของล้อนะคะได้ล้อแม็กเกรดนะคะพร้อมกับยางคุณภาพดีๆปีใหม่ขอบ 15 จัดไว้ให้เพื่อนๆใหม่เลยค่ะกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างมือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless มือจับคู่หลังของประตูนะคะดีไซน์เท่ๆด้วยนะคะนี่คือมุมด้านหลังของเขานะคะลงแม็กเท่ๆไม่ชอบลายนี้บอกได้อยากได้ล้อเดิมบอกได้ดูแลให้นะคะมาถึงด้านหลังค่ะมาพร้อมกับชุดกันชนหลังมาให้ด้วยนะคะนี่คือรถเล็กๆแต่จะบอกว่าใช้งานได้สนุกมากๆช่วงล่างดีสุดๆค่ะประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้านะคะเดี๋ยวจะมีแผ่นรองให้เนาะอาจจะมีสิ่งที่หายไปเป็นแผ่นรองตรงนี้ไม่ว่ากันแต่อุปกรณ์ SOS แม่แรงเก็บไปให้ครบแล้วนะคะเบาะพับราบได้อยากให้เพื่อนๆดูนะคะว่ารถเดิมๆแบบนี้นะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมมาให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะสวยมากๆสวยจับใจเลยนะคะสำหรับคันนี้ไปชมภายในกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับรถเล็กๆแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าภายในเป็นยังไงบ้างคะนี่เลยนะคะสำหรับภายในนะคะได้ชุดเบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เนาะเดี๋ยวทำสปาให้เพื่อนๆค่ะน้องอาจจะมอมแมมนิดนึงนะเพดานสะอาดแบบนี้เลยจ้ะโอเคเชิญชมด้านในกันได้เลยนะ โอเคนะคะป่ะนะคะได้ชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันค่ะและคันนี้เป็นรถปี 2022 ที่จะบอกว่า คือไมล์ก็น้อยด้วยนะคะไมล์วิ่งไป 80,000 โลเท่านั้นเองนะคะนี่นะคะพวงมาลัยได้ multifunction ฝั่งซ้ายปรับ info ตรงนี้ก็ได้เลยนะคะจอตรงกลางนะคะเป็นจอแสดงผลใช้งานง่ายๆกดปุ่ม FM Media ปรับ volume ง่ายๆเลยค่ะแอร์นะคะสำหรับตัว GL Plus จะได้แอร์ที่เป็นดิจิตอลแบบนี้ค่ะพร้อมทั้งช่องเสียบสาย USB AUX มาให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะนี่แหละ Swift สวยๆต้องแบบนี้นะคะที่เพื่อนๆตามหา ได้รถใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้มาจับมาจองกันได้จะซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์เนาะได้หมดเลย ยินดีช่วยดูแลค่ะเพื่อนค่ะรถเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ พร้อมส่งมอบให้ทุกจังหวัดนะคะคันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วย 359,000 บาทผ่อนเพียง 6,500 เท่านั้น รายได้ 13,000 ขึ้นไปออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ